คลิปนี้สำหรับคนที่เก็บเงินไม่อยู่อีกประเภทหนึ่งนะ อีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่ใช้ ห้าหกหกห้า ไม่ได้ครับ ถ้าคุณใช้ ห้าหกหกห้า มันอาจจะมีเหตุให้ญาติมายืมทรัพย์สิน ยืมเงินไปแล้วไม่ได้คืน เราอาจจะหามาได้ทางหนึ่ง แต่มันออกไปอีกทางหนึ่ง มันอาจ บางทีมันออกไปที่คนรอบตัว บางทีมันออกไปที่ญาติ บางที ออกไปที่ตัวเอง เอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ย คือจะมีอยู่ประเภทหนึ่งที่ใช้พวกเนี้ยแล้วไม่ได้ ก็คือหามาได้แล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็ว มันจะ ไม่เหมือนอารมณ์ หกเก้า แต่มันมีเหตุต้องใช้เนี่ยหรอกปะ หรือบางทีก็มีคนมายืม ยืมเสร็จก็ไม่ได้คืน อารมณ์ประมาณเนี้ย มันก็จะอยู่ในกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ใช้เลขชุดนี้ไม่ได้นะ ใช้แล้วจะมีปัญหา มันไม่ได้หมายความว่าเลขทุกตัวมันให้ทุกคนใช้ได้ คุณลองคิดดูว่าถ้าสมมุติว่าเข้าไป ออยู่ในบ้านหลังนึง เลขที่ห้าหกเนี่ย ห้าคนอยู่ในบ้าน ไม่ได้หมายความว่าห้าคนเนี่ย มีธุรกิจเหมือนกันหมด บางคนเป็นแม่บ้าน บางคนเป็นคนขับรถ บางคนเป็นเจ้าของบ้านผู้ชาย เจ้าของบ้านผู้หญิง ก็ไม่เหมือนกันอีก เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ก็จะไม่เหมือนกันในคนที่อยู่บ้านนี้ เพราะฉะนั้น อ่ะ คนนึงอาจจะรวย อีกคนนึงอาจจะเป็นเบ้ไง อีกคนนึงเก็บเงินไม่อยู่ เพราะเจ้านายอาจจะไม่ได้ให้เงินพอที่จะใช้งานก็ได้ หรืออาจจะได้อีกคนนึงอาจจะได้โบนัสเยอะตลอดก็เป็นไปได้ มันเป็นได้ทั้งเลขบ้าน เลขออฟฟิศ เลขรถ คือบางที ถ้ามันอยู่ตรงไหนแล้วคุณเก็บเงินไม่อยู่ คุณก็ไปลองดู มีคลิปอื่นอีกที่คุณสามารถดูได้ครับ ไปย้อนดูในแอป เอ่อ YouTube นะครับ หรือดูใน TikTok ก็ได้ แล้วก็ Facebook จะมีรีวิวชื่อเดียวกันกับช่องผม จะมีรีวิวว่าถ้าผมแก้เลข แก้สีให้คุณ ก็คือระบุเลยว่าคุณต้องใช้แบบนี้แบบนี้ มันจะเกิดเหตุอะไรขึ้น มีรีวิวอะไรมั่ง คุณไปดูเอาอยู่ใน Facebook นะ ชื่อเดียวกับชื่อช่องนะครับ แล้วก็ถ้าใครเก็บเงินไม่อยู่ มาเช็คก่อน เช็คเสร็จ อยากแก้ก็แก้ รีวิวมีให้ดูอยู่แล้วนี่เยอะแยะ คนอื่นมีรีวิวเปล่าผมไม่รู้ แต่ผมมีเพียบเลยอะ มีเป็นร้อยอะ ไปลองดูแล้วกัน อยากได้อะไร อ่า บางคนอาจจะแบบมีความต้องการ ก็ไปลองดูรีวิวก่อน มีรีวิวที่ผมไม่ได้เอามาโพสต์ เพราะ มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องที่เขามีปัญหาอยู่อะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้เอามาโพสต์นะ มีอยู่หลังบ้านอีกครับ อยากรู้ว่าทำอะไรได้บ้างลองถามมาดู ใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ แล้วกด repost subscribe ไว้ แล้วก็มีวิดีโอย้อนหลังสามารถดูได้ใน YouTube นะครับ ชื่อช่องอยู่ในลิงก์ กดดูในลิงก์ในรูปเอา แล้วก็รีวิวอยู่ใน Facebook ส่วนคลิปที่บอกว่ามีปัญหาอะไรมั่งเก็บเงินไม่อยู่ช่วงนี้จะเก็บเงินไม่อยู่หมดเลยครับ มีตัวเลขอีกหลายชุดมากที่มันเก็บเงินไม่อยู่เหมือนกัน ถ้าคุณรวยคุณอะไรแล้ว มีเงินใช้พอใช้ไปครับ แต่พวกที่มีปัญหาลำบากต้องการแก้ มาเจอศาสตร์ผมแล้วกัน ถ้าคุณลองชุดที่อื่นมาแล้วมันไม่ work อ่ะ คุณไปดูรีวิวผม ผมว่ามีเยอะกว่าคนอื่น ลองดูนะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กด repost ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าจะมีเลขตัวอื่นที่มีผลเก็บเงินไม่อยู่เหมือนกัน มันไม่ได้มีแค่ชุดที่คุณเห็นก่อนหน้า และชุดที่กำลังจะมา หรือชุดปัจจุบัน มันมีอีกหลายชุดครับ ยังไงก็รอดูแล้วกันนะครับ กดติดตามไว้ครับ